สวัสดีครับอยู่กับเรา
สวัสดีครับ
Sax วัยรุ่นทำกิน Sax ซิเจนช็อปนะครับวันนี้นะเป็นวันที่เรามารีวิวรถของเราเองนะครับ
ใช่
ข้างหลังเราเพื่อนๆก็เห็นหลายคลิปแล้วว่าเราเป็นรถใช้งานของพี่
อืม
Sax เองนะแต่วันนี้เรามานำเสนอแบบเต็มๆจากผู้ใช้งานเองผมใช้มา4 ปีนะสมัยก่อนผมมี2คันสีดำผมก็ซื้อสีส้มมาขายสีดำไปนะ
เจาะลึก อืม
นำเรื่องเลยใครก็ต้องรู้จักคำว่า Hummer
ถูก
ใครไม่รู้จัก Hummer ใครก็ต้องรู้สิว่ามันเท่บึกบึนเหมือนรถทหารนะ
ใช่
ไลฟ์สไตล์มันตอบโจทย์กับพวกเรามากนะวันนี้
ใช่ อเมริกัน
เอาตรงนะรถ ไม่รู้ว่ารถรุ่นอะไรอะใครจะหรูหราอลังการหรูหรามาเท่าไงไม่รู้นะแต่ในใจผมคือให้มันระดับหนึ่งนะวันนี้ผมจะมาพูดข้อดีและข้อเสียของมันทั้งหมดนะ
อืม อืม
ให้เพื่อนดูไปรีวิวให้คลิปนี้อยู่ในหนึ่งหน้าหนึ่งใน YouTube หน้าหนึ่งใน Google เพราะไม่มีใครที่ใช้เองออกมารีวิวแน่นอนนะ
อืม ใช่
ส่วนมากคนที่รีวิวก็จะเป็น
พวกเออใช่
รถเต็นท์ มาขายมาพูดนะ
คนที่ซื้อขายอะไรเงี้ย
คุณได้ดูวันนี้คลิปนี้ยาวๆ10 กว่านาทีเดี๋ยวผมจัดให้เต็มๆเลยนะเพื่อนทุกรายละเอียดทุกซอกมุมนะนำเรื่องว่าทำไมวันนี้ถึงเรารีวิวนะเราไม่เคยมารีวิวเลยนะคันนี้เพราะว่ามันมีโอกาสไม่อยู่กับเรา
อืม เพราะ ทำไมอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์กินนะ
ใช่
เราเนี่ย เราทำตัวนี่เรามีสองอย่างนะคนเรา
คือ เออ
ยากจน
กับ
ยากจน
เออ <laughs> ใช่
เราเนี่ยทำตัวให้จน เราทำไม่ได้
ไม่จบสักที
เพราะรวย แต่บางคนเนี่ย
<laughs>
ทำตัวยากจน
อ่า
ไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะไม่ดีนะ
เออแก๊งจนไม่ดี <laughs> เออ
แกล้งจนไม่ดีนะรวยก็โชว์รวยมาเลยนะอย่ามาแกล้งจนนะไม่ดูไม่ดีนะ
เออ เออ อ่า
แล้วก็เมื่อจะพูดอะไรให้ฟังวันนี้นะเหตุผลที่มันคันนี้มันจะไม่อยู่กับผมแล้วเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเราไปดูเมื่อวาน เราคนเราอ่ะมันต้องเดินเข้าไปข้างหน้าเว้ย
ใช่
เรานำเรื่องก่อนเลยนะ Hummer เนี่ยมันจะมี
อืม
2-3 generation หนึ่ง generation แรก
generation แรก
H1
ไอ้พวกนั้นก็จะเป็นสไตล์แบบน่าจะเป็นแบบเกี่ยวผู้ทหารอยู่แล้วมั้ง
รถทหารรถสงครามมันไม่ใช่รถแล้ว
คงไม่อาจใช้ได้
ไม่อาจใช้ได้ไม่พูดไปนะใหญ่มาก
<laughs> เออ เออ
แล้วก็เป็น H2
H2 ตัวนี้
H2 เนี่ย พวก คนใหญ่ๆคนโตมาเฟียผู้นักการเมืองพวกคนที่เขาเล่นถึงอ่ะเขาจะต้องมีสังเกตในเมืองนอกต้องมีทุกคนนะ
อืม ใช่
ยกนักมวยอ่ะไม่นี่ปากเกลียวยังใช้เลยนะ
เออดูดิ
หลายคนใช้พวกอเมริกันผิวดำใช้หมดคือ H2 นะดังใน ประเทศนอกมากในอเมริกาใช้กันเต็มเลยนะ
ใช่ แล้วใหญ่นะ
ใช่ที่ออกคลิปออกอะไรในหนังเรื่องอะไร
แบดบอย
แบดบอยก็สีเหลืองนะเหมือนกัน
แบดบอย เออ
ผมก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนนะ
อืม
จาก H3 เนี่ยกลายเป็น H2 มา H2 อันนี้คือเรา
อืม
H3 ของผมเนี่ย H3 คือก็ในประเทศไทยก็มีประมาณ 20-30 คันแต่ H2 เนี่ยน่าจะประมาณ10กว่าคันไม่เยอะ
ใช่ น้อยอืม
เราเคยอยากเปลี่ยนคือก้าวกระโดดขึ้นไปนะ
ใช่
เราก็มีโอกาสว่าเราคงจะเก็บมัน2คันไม่ได้หรอก
ไม่ถูกต้องแน่นอน
เราเก็บมัน2คันไม่ได้
<laughs> ใช่
ต้องมีหนึ่งในนั้นอะไรไป
ออกจากบ้านบิ๊กบาเทอร์ไปก่อน
ถูกต้องนะถ้าเราจะเก็บ H2 เราต้องเก็บเราก็ต้องทิ้ง H3
เราใช่
เพราะว่าเราไม่สามารถเอามันมาอยู่สองคันได้เพราะว่ามันแรงมันจะเลอะเทอะมั่วเป็นจน
ใช่ ใช่มันจะมัวเมียนไป
มันจะกลายเป็น
เออ
มั่วซั่วไปนะ
เมื่อก่อนก็ฟอร์ดสองคันเมื่อก่อนมี H3 สองคัน นี่จะมา H3 ด้วย H2 ด้วยมันก็จำแล้วจะไม่ถูกกับเรื่องอ่ะ
ไม่ถูกกับเรื่องมันต้องตัดไปนะเหมือนกันนะไม่ใช่เมียนะจะเก็บไว้ได้2
เออ เออ
คน 3 คนไม่ใช่นะ
เฮ้ย
รถบางทีไม่ได้ใช้งานก็ต้องตัดไปก็เลยเสียดายนะก็เลยวันนี้เก็บเป็นรีวิวเมื่อวันไหนเราตายหรือว่าเพื่อนๆอยากดูคำว่า
ใช่ เออ อืม
H3 อยากจะซื้ออยากจะ
มีไว้
ดูมันดีไหมอะไรเงี้ยวันนี้นะเพื่อนๆคิดเลยถ้าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อดูคลิปนี้คุณคิดแน่นอนนะเปิดรูป
อืม
H2 ให้ดูดิ
ดีให้เพื่อนๆมาดูรูป H2
อันนี้นะ H2 นี่นะ H1 อันนี้ H3 นะเหมือนลูกจระเข้
โหนี่เพื่อนๆ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นจระเข้รู้ป่ะ
นี่ H2
เนี่ยดูตัวผมดิตัวผมใหญ่ดูตัวรูรถมาดิ
ดูดิ
เราไปดูมันนะเนี่ยไปดู
นี่คลิป นี่เราเพื่อนดูดิ
นี่เรา เปิดให้ดู
เนี่ย
เหนียวหน้าบโลเลย
ความย่อยของมันอ่ะ
มันเหมือนรถหกล้ออ่ะเพื่อนๆ
เนี่ย ถอยอ่ะ
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะซื้อมันดีไหม
นี่ภายใน นี่ภายใน ไงวะ
โอ้โหเหี้ยไอ้เค
ว้าย
นี่ไม่เคของจริง
ดูดิ โอ้เต็มเลนอะ บอกเลย
H2 H2 วันนี้ปากเกียวยังใช้ เคยรู้จักเรื่องแบดบอยป่ะ
แบดบอยในตำนาน
หุ้ย
เฮ้ย
ไหนมันใหญ่กว่า H3 เยอะนะ
มาก
ทางด่วน
ก็เพื่อนๆเข้าทางด่วนอ่ะช่องธรรมดาเข้าอย่างมนุษย์เข้ามาได้นะ
ต่อเขาช่วงหกล้อ
ต้องเข้า6 ล้อเท่านั้น
เราคือจะไปเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ยห้างที่ว่ามันเตี้ยๆเนี่ยเข้าไม่ได้มันสูงกว่า
จบ
Hummer มันสูงกว่า H3 ประมาณนี้
ใช่สูงกว่า
ใหญ่กว่าสูงกว่านะเป็นเครื่อง
และใหญ่กว่า
6,000 ซีซี นะเครื่อง 6,000 ซีซี8 สูบนะแต่ H3 เนี่ย5 สูบ
หาสูบ
3,700 ซีซี
ก็ถือว่าเยอะนะ
นะ คันนี้เราบ้าแดกกันมาแล้วนะ
คันนู้นนะ
อันนั้นน่าจะสด แซดไปน่าจะ
โอ้โห
อย่างเงี้ยเลย
โอ้โห
มาวันนี้นะผมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไง
อ่ะ อืม
ก็กะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมขายไปหรือว่าเพื่อนๆสนใจ
อืม
ได้ราคาฟ้าผมก็จะไม่อยากไปขายเต็นท์ขายอะไร
ใช่
นะแต่บอกเลยว่ารถ Hummer เนี่ยเป็นรถที่ราคาแข็งมากนะ
ใช่
H3 เนี่ยตอนนี้นะ2 ล้านบวกลบ
อืม
ราคาอยู่อย่างนี้มา10 ปีแล้วนะ ปีนี้ปี 2021 รถมันปีก็ขั้นต่ำก็มี 07 08 09 2010 2011นะ
อืม เออ
รถ10 ปีแล้วแต่ราคาเชื่อไหมเพื่อนราคามันไม่เคยตก
เท่าไหนเท่านั้น
จะกี่ปีกี่คืนวันมันก็ราคานี้เพราะว่ามันเป็นรถนำเข้าครับประเทศไทยไม่มีอู่ศูนย์ซ่อมนะ
อืม อืม
เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันอ่ะแล้วมารีวิวให้ดูเลยนะ
อ่า
คันนี้ สีส้มนะ H3 มีหลายสีมาก
ใช่
ขาวดำเหลืองน้ำเงิน
ดำ
นะ
เทามีไหม
เทาก็มีที่เคยเห็นนะแล้วก็ส้มนะ
เทามี
จุมาที่เห็นนะผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ คันนี้ผมซื้อมาสีส้มตรงรุ่นนะคันนี้ปี 2009นะ คันนี้เราดูหนังมากเกินนะเราก็ซื้อนะเราแต่งแม็กไปนะแม็กเนี่ย
<laughs> ดูแม็ก
ผมใส่มาหมดทุกขนาดแล้วนะ อันนี้ขนาด22นะยาง285นะ
ยางนี้ก็พิเศษของเขาหาในตลาดยางนี่ต้องสั่งนะ
ใช่ หายากมากนะอันนี้เราใช้ยางอันนี้เลย
ยางนี่ต้องสั่งนะเพื่อน
ใช้ยางแบบเขาเรียกว่า ยางนอกเลย
ยางนอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูความหนาของยางมันจะหนากว่าปกติเขา
รอบแรกที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็น16อันนี้พอ16เนี่ย จะได้ความ ขับนุ่มลุยไม่กลัวนะใจไหมแล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็น 24 24ยางจะบางนิดเดียวนะ
ใช่ใหญ่ขึ้นมาอีก นี่นะ ยางนิดเดียวเอง VIP จัด
แต่หรู VIP มากนะแต่ขับก็ต้องยอดๆหน่อย
ใช่
นะ วันนี้เลยกะว่าให้มันตอบโจทย์เราอยากลุยบ้างเว้ยก็เลยจัดเป็นขอบ22นะ
ใช่ ก็เลยได้มานี่คือตรงกลางหาตรงกลางได้ก็คือแบบตรงเนี้ย smooth ที่สุดแล้วด้วยความนิ่มหรู
ใช่
VIP นี่จบหมด
แล้วเพื่อนๆจะซื้อ Hummer นะข้อง่ายในการแต่งคือแม็ก นะแม็ก5รูตรงกับฟอร์ด
โอ้
หายล้อแม็กแต่งง่าย
โอ
ตรง้กับฟอร์ดไม่ต้องแปลงอะไรเลย
โอ้ ของแต่งมายากของแต่งมายากเพื่อนๆไม่ต้องกังวล
ฟอร์ดเราอะ ถูกต้องล้อเนี่ยง่ายสุดแล้วไม่ยากนะ
ที่แซกจะบอกคือของแต่งมายาก
ใช่สามารถหาล้อลายที่ชอบใส่ง่ายไม่ต้องสั่งนอก
คันแล้วคันนี้รู้สึกว่ามีกี่ล้อนะ
คันนี้เขาแต่งกันนะล้อก็แต่งเป็น 4ล้อ
หลักๆเขาแต่งกัน4 ล้อ
นี่มาดูนี่ เพิ่มความสวยความดุดันเข้าไปอีก เขาเรียกว่าแต่งแบบ5ล้อสไตล์อเมริกันไปดูคลิปมามีสีเหลืองขับอยู่คันใส่5ล้อ
โอ้ เออ เออ
ซื้อตามเลยนะยางเหมือนกัน
ยางนี่เพื่อนๆขนยางยังอยู่เลยนะ
ยางนี่ไม่ได้ขับไปนะ
ไม่ใช้เลย
อันนี้คือยางอะไร
เนี่ยดู
ส่วนมากจะเป็น Hummer ส่วนมากจะยางอะไรแล้วก็ครอบไอ
ไอ้ ซุ้มมัน
ซุ้มดำๆไว้แล้วก็เขียนไว้ Hummer นะอันนี้เราซื้อมา เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะไม่
ใช่แต่งสวยงามเท่านั้น
สวยงามเท่านั้นนะก็โดนไปอีกเท่ากับล้อนั่นเลย
ใช่
ราคาล้อล่างเท่าไหร่ล้อบนเท่านั้น
ใช่แพงเท่ากัน
นะ
และนี่เวลาขับตามข้างหลังนี่ไอ้ตรงนี้เหมือนไอ้จุดไอ้อกของไอ้ ไอรอนแมนอะ
เออ
นั่นอะภาคแรกอะ
เท่
เหมือนเลยพอเวลามันโดนไฟอะ
นี่เพื่อนๆดูข้างในนะ ภายในนี่ คันนี้บอกเลยนะผมรักยังลูกเก็บ อย่างดี
ดูแลมันยังดี
ใช่
ร่วม เขาเรียกว่าอะไรร่วมทุกข์ร่วมสุขอะ
รู้สึกมาก็คดีมาหลายคดีมากนะแต่ไม่เคยโดนยึดสักทีนี่ไอ้ตรงนี้ก็ที่เก็บพวก นี่ จะออกดีไหม เดี๋ยวจะเก็บยากอีกนะนี่ก็เก็บพวกเครื่องมือแม่แรงอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะสุดยอด
ของเรามีครบของเรามีครบ
ของ Hummer เลยนะไม่ใช่ของแปลงของอะไรอึกอักอึกอัก นี่เพื่อน
นี่เพื่อนๆนี่แม่แรงมีครบมีครบ
แม่แรงมีอะไรผูกติดอยู่นี่หมดเลยนะ โคตรดีนะเพื่อนนะใส่ก่อน
มา
เบิร์ดไฟไปก่อนเดี๋ยวแจ็คจะโม้แจ็คโม้ไปก่อน
มา แต่ไปคุย
นะ
ให้ดูภายในไหมแต่เพื่อนเพื่อนอยากดู
ภายในอะเดี๋ยวดูแน่นอนนะเพื่อน
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเห็นภายในต้องกรีดบอกเลย
ภายในนี่จริงๆแล้วมาภายในดำๆมาธรรมดาภายในอย่างดีเลยนะแต่ผมเป็นคนไม่ชอบคนบอกว่าทำรถ
เออ อืม
คนบอกว่ารถเนี่ยห้ามเปลี่ยนภายในเพราะว่าจะทำให้ราคาตก
อ่า อ่า
คือตกก็ตกดิคือเราไม่ชอบอะ
อืม
ภายในมันไม่ดีแล้วไม่ถูกใจ
มันไม่ถูกใจอ่ะ จริงๆอ่ะคนเราอ่ะขับรถเนี่ยส่วนมากเลยจะอยู่แต่ภายในมากกว่าภายนอกนะเวลาขับนะ
ถูกต้อง ภายในต้องดีนะเพื่อนๆพาดูภายในนี้ผมทำมาจากร้านวิชัยการช่างนะ
ใช่ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเรา
ร้านประจำนะลูกสาวเขาสวยมากนะ
เออ
บอกเลยเดี๋ยวผมจะแท็ก
เฮ้ยอย่าพูดให้เขาได้ยิน
ให้เขาด้วยนะเขาลูกสาวเขาแบบว่า บริการหารบริการเองนะ
อืม
เราทำ2 คันแล้วนะบนโว้แล้วก็นี่นะ นี่ภายในนะครับเป็นสีเบิร์ดเปิดประตูทางนู้นดิ
นะ
นี่ครับภายในเป็นสีส้มตัดดำนะมีลวดลายนี่เขาเรียกลายเนี่ยป้าแบบเงี้ยนะเราก็ไม่เข้าใจนะเบาะนี่ทำให้หมดเลยเพื่อนๆใช่
ส้มตับ นะ แต่ส้มแบบเอารถไหม
แล้วนี่
เพื่อนๆดูพวงมาลัย
พวงมาลัยก็นี่ทำนะครับ
เออ
คันนี่เกียร์กระปุกเกียร์ก็ทำ
นี่
หมด
ทำหมด
นะครับนี่ก็ทำ
นี่
นะครับ
โซนกลาง
ทำหมด
ทำหมดทุกอย่างคือในเบาะทั้งหมดดูเบาะหลัง โซนเบาะหลัง
เดี๋ยวเราเข้าไปขับแล้วถึงจะบอกเขาว่าข้างในมีอะไรใช้ยังไงนะอันนี้เอาแค่ภายนอกก่อนแล้วก็ที่เบาะหลังก็สวยมากนะ
ดูเบาะหลังเป็น two-tone หมด แต่ไอ้นี่ก็เป็นที่ประจำของเราจะอยู่อย่างนี้ตลอด
หมายเป็นบอลอันนี้ไม่เอาดิ ต้องมีทุกคันใช่ป่ะ
ต้องมีทุกคัน
ใช่ สวยครับเพื่อนๆนะไม่แพงครับติดต่อไปทำได้เลยเพราะงานดีมากนะแต่เบาะตรงนี้นั่งนิ่มมากเพื่อนๆ
ร้านก็ดีจริง แสงภายนอกของเรามีอะไรมีไฟเฟยอะไรอะ
ภายนอกผมก็ติดนี่มาดู ไฟสปอตไลท์นะเราก็ใช้ไฟสปอตไลท์
โอ้
บ้านเราเลยนะแต่แปลงเปิงได้หรือจะสั่งนอกก็ได้สั่งนอกก็แพงหน่อยนะ
แล้วแต่เพื่อนโหกลางคืนขับเปิดเวลาเปิดนี่หูเนอะ
นี่ อลังการเปิดนี่แยงตานี่
สุดๆข้อทางเนี่ยใครก็ให้
ส่วนมาไม่ปิดนี่ชาวบ้านด่าเลยจ้ะ
ข้อทางใครๆก็ให้
นี่คันนี้ก็แต่งนะครับ แต่งไฟ
ไฟ
daylight นะครับเป็นโปรเจคเตอร์
ใช่เป็น daylight
ใช่ มี daylight มีวงแหวนมีสปอตไลท์นี่2 ดวงเลยนะครับ
เปิดกับถ้าอยากดูเครื่องให้ชัดต้องทำไงอะ
ต้องเปิดกระโปรง
เปิดกระโปรงเพื่อนดูหน่อยเพื่อนเพื่อนอยากเห็นความไหม้ของเครื่องอะไรเงี้ย
รถเนี่ยเปิดกระโปรงได้นะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเปิดเขาโดนทีบนะ
แต่ผู้หญิง ทะเลอะทะล่าเข้าไปก็ต้องมีหน้าไง่มาบ้าง ก็จำไม่ได้แล้ววะเปิดยังไงวะแซก
เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้
ดูดิ
จะจำได้ยังไงรถบ้านเยอะแยะ นี่เป็นไง
โอ้ย
ไม่ต้องดูเครื่องนะดูนี่ก่อนเพื่อน
แฮนด์เลย นี่คืออะไร
นี่คือเรียกว่าโช้คกระโปรง
รถสมัยใหม่สมัยนี้ยังมีแบบไอ้นี่อยู่เลยแพ้ยังมีแบบ
เปิดมาค้ำ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ้าวอันนี้มาฮัมเมอร์
เฮ้ย
โคตรเพื่อสังเกตนะรถคันไหนนะที่เปิดฝากระโปรงมาแล้วมีโช้คนี้นะไม่ต้องค้ำนะคืออันนั้นหรือสุดยอดรถนะจริงอันนี้คือความอลังการมันอยู่ที่ฝากระโปรงเลยนะนานเพื่อนดูครับผมเครื่องยนต์ 3,700 ซีซี H3 5 สูบ V นะครับ
แบตไหม้อะไรไหม้
แบตใหม่อะไรใหม่หมดครบหมดนะเพื่อน
ครบหมด
คันนี้กิฟมากเพื่อนนะ มาเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดู เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขับบนตรงนี้ให้เพื่อนดูก่อนรอบหนึ่ง
ให้เพื่อนดูก่อนดีกว่า
แล้วเราก็ขึ้นไปขับไปนั่งด้วยกันนะ
ดูไปดูบนรถกันว่าเป็นยังไง
เพื่อนๆถ้าคนไหนนี่นะบอกเลยนะอยากคุมลูกน้องอยากมีบริวารนะอยากให้ใคร เขาเรียกว่าอยากให้ใครแบบว่า ดูแลเอาใจใส่ไปไหนมาไหนมีการบริการที่ดีนะรถเนี่ยตอบโจทย์มากเลยคันนี้บอกเลยนะ ใครถอดเสื้อไปกางเกงไหนไม่ใส่นะลงไปใครก็กลัว
เชิญครับนาย
เชิญครับนายทุกครั้งนะ
เชิญครับนาย
นี่เหตุผลที่พวกเราต้องใช้มันเพราะนี้จริงๆนะ
เราอย่างเนี่ยที่เรามองเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปจาก Hummer นะ
ยังคิดอยู่เหมือนกัน
เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปจาก Hummer นะเราจะไปดูฮัม
ใช่
H2 นะ
H2 ใช่ไม่
เราก็ยัง
ยังไงต้องมี
เราก็จะไปเป็น H2 นะ
ให้รถที่บ้านทั้งหมดทุกคันนะขายหมดนะจะเหลือคันนี้ไว้คันเดียวก็
ตอนนี้อย่างเดียวที่กำลังตัดสินใจคือมันเข้าบ้านได้หรือเปล่า
ใช่มาเดี๋ยวผมขับบนตรงนี้ให้ดูว่าความสวยงามเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวข้ารถเนี่ยถ้าคุยเพื่อนๆในกล้องมาก่อน เพื่อนๆผมบอกเลยนะถ้าใครได้ไปคันนี้นะโคตรคุ้ม เพราะเป็นรถที่พวกเราใช้เองดูแลกันเอง นี่คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโจก็รู้คือคันนี้เป็นเหมือนบุคคลในครอบครัวดีกว่าเอาง่ายๆเพื่อนๆดูการดูแลรักษานะโจรู้โจอยู่กับรถมาตลอด ดูดิ เพื่อนๆดู วนๆไปช่วงหักช่วงอะไรเนี่ยนะเยอะมาก เดี๋ยวดูแซกหักช่วงหักช่วงอะไรนั่นดูดิ มันใหญ่เพื่อนๆ ผมบอกเลย อ่ะดูดิดูหักดูหัก หักเป็นไง มันใหญ่จริงๆ โอ้แล้วแต่งมาขนาดนี้คือจบหมดแล้วเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเลย โอ้ดูดิดูมันมาดิดูดิโอ้น่ากลัวเนอะ โอ้โห สุดยอด เขาเรียกหักส้มเขาเรียกหักส้ม คันนี้เขาเรียกหักส้มยักษ์ยักษ์
ลืมอะไรรู้ป่าวพี่เบิร์ด
ลืมอะไรอ่ะ
สลูปไง
เออใช่รถคันนี้มีสลูปนะเพื่อนๆนะคือสลูปนี่แบบปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวไปเปิดให้ดูภายในทีเด็ดมากเนี่ยมาแล้วมาแล้วดูดิดูดิ รถพวกนี้เครื่องใหญ่ๆเพื่อนๆแล้ว คือไม่ต้องกังวลเรื่องพวก แอร์หรือว่าอะไรเลยเย็นตลอดเพราะคันนี้จบหมดแล้ว เนี่ยมาเหรอ อ๋อ โอ้โหดูดิ เดี๋ยวดูเขาหักทีเดียวดูหักทีเดียวหักทีเดียวเห็นไหมหักทีเดียว เนี่ย ดูการเบรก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 นี่ โอ้โห ผมบอกคำเดียวนะ สมรรถนะนี่แม่งโคตรโหดจัด เป็นไง อย่างนี้ใครๆก็ต้องให้ทาง
โหดปะ
โชว์สรุปหน่อย
อ๋อสลูปอ่ะ
โชว์สรุปหน่อย
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู สลูปของอเมริกัน
นี่
นี่นะคืออัตโนมัตินะครับ
ปึ๊บอันนี้มือ
ใช่
นี่ครับ
กดปล่อยเลยปล่อยเลย ไปเองเห็นไหม
เพื่อนดู
เป็นไง ไปทางนู้นไปทางนู้นหน้าไปทางหน้า ไปได้
นี่
bad boy bad boy What you gonna do
What you gonna do
มาเพื่อนขึ้นมาเดี๋ยวพาไปครับนะเดี๋ยวบอกภายในมันมีอะไรบ้าง
ไปขึ้นมา
ชัดไหม
ชัดไหม
นะเป็นเพื่อนนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนไปขับนะ ปิดก่อนนะสำคัญเลยนะถ้าเพื่อนอยากเล่น Hummer นะข้อแรกเลยนะเพื่อนดีไม่ดีนะที่ชัดไหมดีไม่ดีอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ แอร์ต้องเย็น นะฟังผมไว้นะแอร์ต้องเย็นและต้องเย็นฉ่ำพอรถ Hummer เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแอร์นะ การ service นะเพื่อนบอกเพื่อนวันนี้เลยนะถ้าเพื่อนใจไม่ถึงตังค์ไม่ถึงเพื่อนอย่าเล่นทุกคนมีเงินหมดแต่ทุกคนไม่กล้าซื้อเพราะอะไรเพราะมัน service แพงแล้วก็ยากอะไรต้องเบิกนอกหมดแต่ผมไม่กลัวขอให้ยากเทเราต้องแลกมาด้วย แลกด้วยเงิน
ใช่
ใช่
ด้วยเงิน
ลองดิมันเป็นอะไรซ่อมให้หมด
ใช่
ไอ้นี่เสียเหรอซ่อมไอ้นี่เสียซ่อม
สู้มัน
ไม่ต้องแปลงไม่ต้องตัดประดิษฐ์เอาของแท้ใส่เลย
ใส่เลย
ลองดูนี่มันจะไปจบยังไง
ใส่แล้วมันจบเพื่อนๆใส่แล้วมันจบอายุการใช้งานคือมันอยู่ยาว
ใช่แขนหักเขาเฟือก
ใช่
ตายวาย
เปลี่ยน
เปลี่ยนไต
พอเฟือก
พอให้ร้อยดูที่จะกลับไปไม่อยู่ได้ไหนเนี่ยเอาตรงนะคันนี้ตั้งแต่อยู่ผมนะตั้งแต่อยู่ผมมา4 ปีผม service ไป500,000แล้วผมบอกเลย จบหมด
โอ้เฉพาะปีนี้ก็ป๋าไปแล้ว
โจดูนี่ นี่สตาร์ทรถต้องไม่มีเครื่องโชว์ไฟเครื่องไฟ ABS หน้าไฟแบตเตอรี่ทุกอย่าง Hummer เนี่ยมีอะไรที่ดีหน่อยเซ็นเซอร์มันละเอียดอ่อนแม่งโชว์หมด นะเราไม่โชว์เลยนะเพื่อนนะเพื่อนดูเรือนไมล์ Hummer เนี่ยวิ่งได้แค่180เพราะว่ามันเป็นรถกำลังไว้ฉุดลากนะ แต่รอบมันมีอยู่ที่ 8,000 รอบ
แซงต้องเหยียบรอบดิเหยียบดิ เนี่ย โอ้ เนี่ยเพื่อนดูดิ
โจลองถ่ายกระจกให้ดูเลยตรงถ่ายกระจกตรงเสียงท้องนอกอะเป็นไงเดี๋ยวพี่จะ สั้นเวลา รถสั้นเวลา โอ้เวลา
รถโยกเลยอ่ะ
ยิงถ่ายยิงไม่อยากยิงถ่ายเฮ้ยวันนี้รีวิวให้เพื่อนๆดู
มันหมอ
ยังไงโจว่าไง
รถเองอะเด็กๆรถพี่นี่จริง
เพื่อนไม่มีอะไรตรงนี้ก็มีนะอันนี้ก็มีแอร์นะปรับใบพัดแอร์1
เห็นไหมอ่า
2 3 4 4ระดับนะอันนี้
อืม
ก็เป็นพวกยิงขายิงไหนอะไรงี้ว่าไป
อืม
อันนี้ก็เป็นความอุณหภูมิ
อุณหภูมิ อืม
อันนี้แต่อันนี้เป็นนี่เขาเรียกว่าใบพัดข้างหลัง
อ๋อที่ปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝนข้างหลังอันนี้ก็สีสวิตช์เสริม
เออสวิตช์เสริม
สีน้ำตัวท่านี้สีน้ำเงินอันนี้ก็คือสวิตช์
เรามีสีน้ำเงินนี่
สีน้ำเงินนี่ก็คือสวิตช์สปอตไลท์ข้างบน
สปอตไลท์ใช่
นะอันนี้ก็เป็นพวกเสียบอันนี้ธรรมดาปกติ
อืม
เอ๊ะก็ไม่มีอะไรมากอะไรอย่างนี้แค่นั้นนะเพื่อน
เออ ใช่
นะระบบไฟเลี้ยวเปิดไฟอะไรอย่างนี้ปัดน้ำฝนจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม
นะอันนี้มีเขาเรียกว่าไอ้ cruise control นะสามารถล็อกคันเร่งเองได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ นะนี่ไฟอยู่ด้านนี้
ใช่
นี่ไฟด้านนี้ เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายเลยเปิดไฟเปิดอะไรด้านนี้
อืม
แล้วก็มีนี่ล็อกรถนะปรับกระจกไอ้กระจกนี่ก็มีล็อกรถนี่แต่ Hummer มันดีอย่างเว้ยเวลาเราอะไรดูนะเพื่อนๆดูนะเวลาเราออกตัวเนี่ยรถมันจะล็อก
อ่า อ่า
ออกตัวรถมันจะล็อกปกติแต่ถ้าจอดปุ๊บ มันจะเปิดให้เราทันทีเลยเหมือนแบบว่าให้เราพร้อมปฏิบัติการอ่ะ
มันเปิดเลยมันเปิดเลย ใช่
ใช่
<laughs> เป็นรถปฏิบัติการรถคันนี้
เนี่ย ใส่เกียร์ D เสร็จล็อกเลยใช่ปะ
ใช่
นะก็เกียร์ P
อืมเออพร้อมเลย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 
เอาปะ เกียร์ P เมื่อไหร่เท่านั้นเนี่ยคุณต้องฟักของมาแหละใช่ปะ
พร้อมเลย เออ รถคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เออ
นะอ๋อนี่อันนี้ก็ซี่คูณซี่ธรรมดา
ก็เป็นการเกียร์
อันนี้ ขับสอง
อืม
ขับสองไออัตโนมัติอันนี้ก็ล็อกซี่ตลอดเลย
อืม อ่า
อะไรเงี้ยแล้วอันนี้ก็ล็อกอันนี้ก็คือล็อกมันก็ ขับเคลื่อนล้อหลังมากกว่าอันนี้ล็อกขับเคลื่อนล้อหน้าอันนี้ก็คือซี่อัตโนมัตินะอันนี้ถ้าคนไม่อยากสไลด์เล่นท่าคุณอยากจะ
อ่า อืม อืม
drift ยกอะไรตอนน้ำฝนอะไรก็กดนี้ค้าง
อ่า
นะมีระบบเขาเรียกว่าการสไลด์เหมือนกันนะเพื่อนพาลองไปขับเลยนะนี่ เพื่อนบอกตรงๆนะมันนิ่งมาก
อืม
นะ จะบอกเลยนะเพื่อน คันนี้เครื่องเบนซินนะบอกก่อนเนี่ยเพื่อนยังงงว่าเฮ้ยพี่แจ็คเอาน้ำมันอะไรนะผมเติมไม่ได้สนับสนุนเขาหรอกผมเติมปั๊มเชล
อืม
บีพาวเวอร์เพราะว่า
ทุกคันที่บ้านเติมปั๊มเชียวหมด
ใช่เพราะว่ามันแพงแล้วก็แต่มันดีนะเพื่อนดู
เออ เออ
นิ่งมากนะเพื่อน
ครับอืม
รถใช้แหนบนะครับบอกตรงนะแต่ช่วงล่างโช้คเชิร์ฟของเซ็ตเปลี่ยนหมดแล้วนะ
เซ็ตมาหมดแล้วอืม
แทบจะไม่มีอะไรเดิมแล้ว และคันนี้วิ่งแค่
เนี่ยดูดิ
80,000 กิโลนะ
อืม
หายาก เพราะเราไม่ค่อยได้วิ่งวิ่งมากไม่ได้เปลืองน้ำมัน
ใช่ วิ่งภาคเปลือง
เดี๋ยวเราขับกลับบ้านเลยให้เพื่อน
อ่า
เนี่ยเพื่อน
อืม
นะ
เนี่ยเพื่อนดูการเบรกโอ้
อยู่ครับรถน้ำหนัก2 ตันบอกเลยเพื่อนระบบเบรกขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะ
อืม แรงกระชากสูงมากล็อกเครื่องสูงมาก
บอกระบบเดี๋ยวจอดบอกระบบเกียร์เพื่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่รู้นี่เพื่อนจะบอกให้เกียร์เนี่ยมีทั้งหมดนะเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D และเกียร์พิเศษของมันก็คือนี่3ก็คือให้รถแรงขึ้นอัตราความเร็ว2ก็คือขึ้นเนินแบบไม่เนินมากแล้วก็แบบไต่เขาเลยที่เขาลุยลงน้ำลอยเขา
ตายเลย ที่มันลงไปกิ้งแบบตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักกันนะ
ขี้โคลนเลย คือเกียร์หนึ่ง
เออ
เกียร์หนึ่งเนี่ยนะจะดูอารมณ์นะเดี๋ยวดูอารมณ์นะอันนี้เกียร์ N นะ
ใช่
อันนี้ D นะเปิดนี่ไป D นะ D เสร็จปุ๊บเกียร์3นะเกียร์2นะแต่ถ้าเกียร์หนึ่งเนี่ยเกียร์2รถจะไล่เองมาช้าๆแล้วอันนี้หนักแล้ว
อืม เออ รอบมาแล้ว
อันนี้ไฟฟ้าทำงานแล้ว
อืม
รถหนักขึ้นแล้ว
เออ
แต่ถ้าเกียร์หนึ่งต้องอยู่กับที่ซึมใส่ได้
เออ เออ
เกียร์หนึ่งนะดูฟังเสียงนะมันจะกรับเหมือนเราหักนิ้วเงี้ย
โอ้โห
จริงมันจะกรอบเพาะเลยดูนะเพราะว่ามันใช้ระบบแบบเกียร์อัตโนมัติแบบอย่างดีนะดูเนี่ย
เออ อืม อืม
เอ็งดูลมอ่ะเอ็งดูลมกดเกียร์สองลงมาเกียร์หนึ่งเนี่ยลองกดดิกดลงมา
เออ
เห็นไหม
อืม
อารมณ์คือมันแบบเหมือนแบบเครื่องบินแล้วอะ
คือ แบบ
ใช่
นักน่วงอ่ะ
เนี่ยเกียร์หนึ่ง อันนี้คือลุยเพอะรอบไม่มีพัง
เออ
นะเราเคยใช้หมดแล้วพอเราตอนนั้นเราขึ้นห้วยข้องหมู
ใช่ ใช่
นี่ ไปเลย
ไป
เปิดเสียงข้างๆให้เพื่อนๆฟังหน่อยดีกว่าให้โจฟังนะ ก็แชทอ่ะ ว้าว โอ้
โอ้
ว้า
โห
ผมไหมอันนี้เราปิดให้โจฟังกันทางนู้น ว้าวมาดู
ชอบ ชอบเลยอย่างเงี้ย
4 5 สูบ 3,700นี่ขู่ว่าเลยนะ
เรียบมาเลยโว้
ว้าว ความเร็วสุดๆเราเคยทำให้150 ลง10อ่ะพี่
ได้เพื่อนดูดิ
เพื่อนดูเราเพื่อนดูเวลาตอนเบรกนะ
เนี่ย
ป่ะ
เนี่ย
เนี่ยเพื่อน
นี่จับมันต้องอย่างนี้เพื่อนการจับ
เห็นป่ะ ยวบ
ใช่มันต้องแบบดึบลงไปนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจับแล้วพุ่งไปข้างหน้าคือจับปุ๊บแล้วยกรถจะยวบลงไป
นะ ยวบเลยนะครับเพื่อนๆยู่เลยนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้โกหกนะว่ามันสุดยอดมากเพื่อนๆคือจะเอาให้อยู่คืออยู่เลยนะไม่ใช่บนรถหนักโหระบบเบรกไม่ได้เรื่อง
ใช่ ใช่
นะเรื่องความเร็วอัตราเร่ง ระดับความนิ่มนวลนะผมบอกเลยผมยกให้มันเลยเพราะว่า
อืม
คนมองว่าโอ้โหรถอย่างนี้แม่ง จะแข่งกระด้างเหรอวะใครที่เคยนั่งรถแข่งกระด้างนะมาเจอ
อ่า
Hummer นี่คือชอบนะผมบอกเลยว่ามันนิ่มมากนะเพื่อนนะ
เออ
โหดบาดู
โหดมากเลยผม
เมื่อกี้ตอนได้ถ่ายตุ๊บนะ
อืม
ยกเลยป่ะ
รถเนี่ยเวลาเบรกดูเลยนะมาแรงๆปุ๊บเวลาถ้าเบรกดีๆมันจะยุบลงไปอย่างนี้เลยปุ๊บอย่างนี้เลยปุ๊บเลย
ใช่
คือมันจับทีมันไม่ได้จับสองล้อไงแซคคือใช่ไหมมันจับทีมันจับสี่ล้อ
ใช่ นี่โหนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบแหมไม่ได้ล้างรถให้สะอาดอย่างนี้นะ
อืมก็จะพาไปลุยเล่นน้ำ
พาลุยลงน้ำให้ดูเลยนะลงน้ำใต้หินใต้ขี้โคลนยังทำได้หมดเลยเพื่อนนะ
เออ รถพวกนี้โอ้โหสมรรถนะมันล้ำมันรุนแรงนะ
ใช่
ไม่งั้นมันจะไปH1มันจะไปอยู่กับผู้ทหารได้ไงอ่ะใช่ไหมแซค
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม
นะ ที่จริงที่เราคิดอยู่เนี่ยผมคิดว่าคันนี้มันเป็น H3 ที่ใช้งานได้จริงนะแต่
ใช่
H2 เนี่ย มันเท่นะเท่เป็นภาระมากเลยเพื่อนๆนะ
เออ ใช่ ก็ถึงบอกว่าที่คิดกันอยู่ว่ามันเข้าบ้านเราได้หรือเปล่า
โจอัดดูดีๆนะเข็มวินาทีขึ้นอยู่เปล่า
ขึ้นครับ
ไม่ใช่ว่าค้างไปแล้วถ้าพูดมาตั้งนานโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวผมไปเบรกกระชั้นชิดให้เพื่อนดูนะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยเพื่อนไปเลย
ระวังรถ
ไม่ต้องกลัวเฮ้ยไม่ต้องกลัวอย่ากลัวดินี่ดูเพื่อนดูนะครับ
โอ้ย
เนี่ย จับให้พวงมาลัยให้ดีเนี่ยดูเพื่อน
โอ้ย
เห็นป่ะเนี่ยลุกอยู่เลยเห็นป่ะเขาโค้งเขาโค้ง เฮ้ยโยอะไร
กิ้ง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 
โย อย่าเพื่อนเฮ้ยโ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 ย โย เป็นไงมาฐานะเพื่อน
ยอด
โยมไง
ยอด
หยุดไม่อยู่เลยเหรอ
ก็ไม่อยู่ก็ไม่อยู่
ถึงแล้วนะครับนี่ครับได้ผมถึงแล้วนี่วัยรุ่นทำกิน
เนี่ย เนี่ยถึงแล้ววัยรุ่นทำกิน
ใช่เพื่อนดูเปล่า
นี่วัยรุ่น
ทำกินนะครับเลี้ยวมาเลยนะครับตรงนี้
เจอป้ายเลี้ยวได้เลยนะครับ
นี่แหละ
ใช่
คือทางเข้าบ้านเราเราก็กังวลกันอยู่ว่า H2 มันจะเข้าได้หรือเปล่า
H2 เข้าบ้านเราไม่ได้แน่นอนนะต้องถอยหลังเข้า
เออ ใช่
ไปบ้านเรา10 ล้อเข้าได้อะตอนมาเทปูนเทอะไรเข้าได้
เออ ใช่จะถอยหลัง
ใช่ ใช้งานได้จริงเพื่อนโหด
รับรองได้
นะถ้าเพื่อนอยากโหดอะเดี๋ยวผมจัดให้นะ เราลงไปปิดคลิปข้างนอก
แล้วไม่เหมือนใครแน่นอนโหดไปว่าไม่เหมือนใครด้วย
อะไรวะหรือบอกอะไร
เบาะเนี่ยไฟฟ้าหมดเลยต้องบอกเพื่อนๆด้วยเบาะเนี่ยไฟฟ้าหมดเลยเพื่อนๆดู
ใช่ เบาะไฟฟ้าหมดเลย นี่
ระบบเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดทุกอย่าง
ปรับฮีเตอร์อุ่นนี่เบาะร้อนเบาะอุ่นเนี่ยปรับไปเลยบางทีเราไปโดนนะเดินไปมาตูดร้อน
เบาะอุ่น ใช่ทำไมมันร้อนเหงื่อออกหลังนะ
ตอนรุ่น
จริงๆอะเรามือเราไปโดน
แล้วก็ปรับไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะ
ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดหลำเพื่อนๆรับรอง
ใช่ เพื่อนๆคนไหนสนใจยากที่จะซื้อมันนะครับผมบอกเลยเพื่อนนะควรมีอะไรบ้างหนึ่งมีเงินข้อแรกเลย
สอง
มีใจนะ
ใจ
คือมันเป็นรถที่คุณซื้อมาคุณต้องซ่อมแน่นอนนะแต่ผมมีอู่ที่ประทับใจอู่ที่รู้จักกันอยู่แล้วนี่ที่กรุงเทพ
ใช่ ใช่
จบปัญหาเรื่องแน่นอน
อืม
คุณไม่ต้องกลัวหรอกปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นได้แก้ไขด้วยอะไร
มันนี้
มันนี่นะบอกเลยมันนี่ปลาแซกมันนี่ปลาเบิร์ดพวกเรา
<laughs>
จบหมดเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากเท่อย่าไม่ต้องไปกังวลนะเพื่อนนะบอกเลยทุกรถไม่ว่าคุณจะใช้รถอะไรไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เบนซ์BM
ใช่
ฟอร์ดหรือว่าอะไรมันมี service หมด
ใช่มันมีหมด
นะคุณอย่าไปกลัวถ้าคุณอยากเท่อยากแตกต่าง
คุณต้องใจถึง
คุณต้องจัดดูเชื่อผมแต่ถ้าคุณอยากจะทำให้เหมือนชาวบ้านเขาคุณก็ขับไปก็ไม่เด่นไม่ไหลนะถ้าคุณอยากปีถ้าคุณชอบ
เออ อ่ะ ใช่
Hummer H3 วันนี้นะ
อืม
ผมไม่ขาย
อืม
นะแต่ใครอยากได้โทรมานะ
คุยกัน
คุยกันนะคุณรู้อยู่แล้วว่าราคามันประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าคุณได้สภาพแบบนี้แต่งแบบนี้และผมการันตีแบบนี้
อ่า
ไม่มีพลาดแน่นอนสำหรับคันนี้นะเพื่อนๆนะ เพื่อนคนไหนสนใจโทรเบอร์อะไร
089-9114064
วันนี้คงอิ่มหนำสำราญสำหรับ Hummer H3 ไปแล้วนะเพื่อนๆนะพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนนะเราอาจจะเปลี่ยนใจไปรีวิวรถยนต์ก็ได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆให้ความสนใจขนาดนี้นะ
ครับ ใช่ ใช่
เราไม่มีอะไรมากแซกเริ่มกิน
เบอร์วัยรุ่นทำกิน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ